สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่าน วันนี้คนชอบพระ ชาแนล ได้นำพระพิมพ์นางพญาเนื้อดิน หลวงปู่แง วัดบางไผ่เตี้ย สร้างปีพ.ศ. 2482 หรือที่เรียกอีกวัดหนึ่งชื่อวัดเจริญสุขาราม จังหวัดสมุทรสาคร เกจิที่ร่วมปลุกเสกพระเนื้อดินชุดนี้มีอาทิเช่น หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอม หลวงปู่แขกวัดบางปลา เป็นพระเนื้อดินยุคเก่าที่น่าเก็บสะสมมากๆครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดพบเจอเก็บหาสะสมได้นะครับ พระดีปีลึก น่าห้อยบูชาเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ